ขอขอบคุณพี่กิติวัฒน์สำหรับคอมเมนต์นะครับ top fan เลยคนนี้ชอบครับ คอมเมนต์มาได้เรื่อยๆเลยนะครับทุกท่าน ไม่รอช้าไปฟังกันต่อกับประวัติของท่า Superkick ท่า Superkick นะครับคือการทำท่า side kick ไปโดนบริเวณศีรษะของคู่ต่อสู้ และสามารถทำได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่อย่างฮอนสวงเกิลยันบิ๊กโชเลย แต่ถ้าจะทำให้สวยหน่อยควรจะเป็นผู้ที่มีความคล่องตัวสูงครับเพราะท่านี้สามารถทำได้อย่างรวดเร็วฉับพลัน สามารถนำมาแก้เกมได้ และสามารถใช้ได้กับคู่ต่อสู้ทุกขนาดเลย และจนถึงปัจจุบัน ผมเชื่อว่านักมวยปล้ำครึ่งหนึ่งของโลกใบนี้ ใช้ท่านี้เป็นท่ารองหรือไม่ก็ท่าไม้ตายครับ เพราะมันทั้งดูทรงพลังและสวยงาม เราไปย้อนดูประวัติของท่านี้กันดีกว่า ถ้าถามว่าคนแรกที่ใช้ท่านี้ในวงการมวยปล้ำตอบยากมากครับ แต่หลายข้อมูลจะบอกว่าเป็นนักมวยปล้ำชาวอังกฤษที่ชื่อว่า chris adam หรือฉายา The Gentleman chris adam นอกจากเป็นนักมวยปล้ำแล้วก่อนหน้านี้เขาเป็นนักยูโดครับผมถึงขั้นแข่งโอลิมปิกเลยนะ เขาจึงนำศิลปะการต่อสู้นี้มาใช้กับมวยปล้ำครับผม โดยการต่อสู้เขาจะเป็นแบบศิลปะการต่อสู้ผสมผสานเข้าไปกับมวยปล้ำด้วย ฉะนั้นจะมีการเตะต่อยและท่าไม้ตายของเขาก็คือ Superkick ครับ และท่า Superkick นี้เขาได้รับการถ่ายทอดมาจากอาจารย์สอนคาราเต้ชาวญี่ปุ่น และนี่แหละครับ มีนักมวยปล้ำชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งครับ ชื่อ great kabuki และท่าไม้ตายของเขาคือ Thrust Kick ท่านี้แหละครับ ซึ่งมันเหมือนกันเป๊ะเลย และมีครั้งหนึ่งนะครับ เคยมีการพิสูจน์ระหว่าง chris adam กับ great kabuki ครับ มาเจอกันว่า Superkick ของ chris adam หรือ Thrust Kick ของ great kabuki ท่าไหนเจ๋งกว่ากัน เป็นศึกดวลท่าไม้ตายเลยนะครับ และปิดฉากด้วย great kabuki รวบกด chris adam อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับดวลท่าไม้ตายเนี่ย อ่ะกลับมาเข้าเรื่อง แล้วใครใช้เป็นคนแรก chris adam เปิดตัวตั้งแต่ปี 78 great kabuki เปิดตัวตั้งแต่ปี 1964 คือ great kabuki เปิดตัวก่อน แต่ท่านี้มีรายงานมาว่าเคยเห็นตั้งแต่ปี 1950 แล้วโดยนักมวยปล้ำชาวญี่ปุ่นใช้กัน และไม่ใช่ great kabuki ด้วย ก็เลยไม่ทราบจริงๆครับว่าใครใช้ในวงการมวยปล้ำครั้งแรก เพราะจริงๆท่านี้ก็ไม่ใช่ท่ามวยปล้ำแต่แรกครับ เป็นท่าของศิลปะการต่อสู้ ก็แล้วแต่แขนงไหนที่เราเรียนมา เพราะผมเห็นตั้งแต่กังฟูเทควันโดทำหมดเลย side kick เนี่ย แต่คนที่ตั้งชื่อว่า Superkick ก็คือ chris adam ครับผมนักมวยปล้ำที่ผมพูดตอนแรกไป โดยตอนแรกเขาเรียกว่า judo kick นะครับ เพราะว่าเขาเป็นนักจูโดมาก่อน แต่มาเปลี่ยนเป็น Superkick แทน และดูใช้โอ้โห ใช้อย่างโหดเลย จนได้รับชื่อเสียงมากมายในรัฐเท็กซัสนะครับผมที่เขาย้ายมาปล้ำและเป็นต้นแบบหลายๆคน หนึ่งในนั้นก็คือ ชอน ไมเคิลครับ ที่เห็นเขาปล้ำที่เท็กซัส และชอน ไมเคิลเคยฝึกท่านี้กับ chris adam เองเลยนะครับ ตัวๆเลย แต่แรกๆเขาใช้เป็นแค่ท่ารองครับ เขาก็ใช้ชื่อ Superkick ตาม chris adam นั่นแหละ เพราะท่าไม้ตายของชอนคือ Teardrop Suplex ครับ เป็นการจับ side suplex ด้านข้างครับผมจับบริเวณที่หว่างขาแล้วก็ทิ้งลงไปเป็น back suplex แต่ว่าแพทแพทเทอร์สันครับเข้ามาบอกเขาว่า เฮ้ยท่า suplex ของแกเนี่ย มันดูไม่รุนแรง แกถีบอะดูรุนแรงกว่าเยอะเลยทำ superkick นั่นแหละ เป็นท่าไม้ตายดีแล้ว shawn michael ก็เลยนำท่านี้มาเป็นไม้ตายครับ และเรียกท่านี้ว่า Sweet Chin Music และชื่อนี้ก็มีที่มาครับ แต่ต้องอธิบายเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดนึงเป็นความรู้ประดับไว้ครับ เดี๋ยวหาว่าช่องนี้โอ้ยดูอะไรไร้สาระมวยปล้ำไม่มีความรู้เลยคำว่า Chin Music ครับผมเป็นคำแสลงครับผมก็มีหลายความหมายครับ ไม่ว่าจะเป็นพูดไปเรื่อยๆ เหมือนที่ผมทำอยู่ หรือไม่ก็ทำท่าสีไวโอลินครับ เหมือนกับประมาณว่าไว้อะไรอะไรแบบนี้ แล้วก็มีวงการกีฬาอย่างมวยครับ ที่ต่อยปลายคางอย่างแรงก็เรียกว่า Chin Music และเบสบอลครับ ซึ่งชอน ไมเคิลนำคำนี้มาจากวงการเบสบอล Chin Music ในวงการเบสบอลจะหมายถึงการขว้าง fastball ครับผมไปใกล้บริเวณศีรษะหรือปลายคางนะครับ บางทีก็โดนนะครับผม มีครั้งหนึ่งที่ชอน ไมเคิลนั่งดูเบสบอลของทีมบอสตันเรดซ็อกครับ pitcher หรือผู้ขว้างของทีมโรเจอร์เคลเมนส์เป็นผู้ที่ขว้างลูกได้แรงและเร็วทีเดียวครับ บางทีก็ข่มขวัญคู่ต่อสู้ และวันนั้นเขาก็ทำเช่นกันครับ เขาขว้างลูกไปบริเวณใกล้ศีรษะหรือ Chin Music ที่ผมอธิบายไป และผู้บรรยายครับเห็นดังนั้นเลยบอกว่ามาอีกแล้ว ลูกขว้าง Sweet Chin Music ของโรเจอร์เคลเมนส์แทนที่จะบอกว่า Chin Music เฉยๆ แต่เสริมคำว่า Sweet Chin Music เข้าไป ชอน ไมเคิลฟังแล้ว โอ้โห ชื่อนี้มันเท่อะฟังแล้วมันติดหู เข้ากับ character ของเขาดีด้วยเลยไปบอกวินลูโซครับ บอกว่าขอเปลี่ยนชื่อ Superkick เป็น Sweet Chin Music แล้วกัน ลูโซก็ทำการโปรโมทเลยนะครับ ตั้งแต่ชอนได้แชมป์ครั้งแรก ๆ เลย บอกให้ผู้บรรยายเรียกว่าท่านี้คือ Sweet Chin Music ไม่ใช่ Superkick แล้ว และนี่คือที่มาของท่า Superkick ครับ และชื่อของ Sweet Chin Music ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแฟนมวยปล้ำและขอบคุณพี่กิติวัฒน์เครือทองสำหรับคลิปนี้ครับ top fan จริงๆ พี่คนนี้ ชอบครับ ชอบไปคอมเมนต์มาบ่อยๆ ท่านผู้ชมก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ครับ พูดคุยกันปกติติชมได้หมดเลยครับ ไว้ติดตามชมเรื่องราวมวยปล้ำดีๆ จากช่องแฟนมวยปล้ำครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ